เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ อย่าบอกว่าเฮ้ยมันเลงใครอะเฮ้ย เดี๋ยว
ช่วยกูด้วย
ใครอะ ไม่ น้ำเงินมัน โชกุนเองต้องไปแก้แค้นสีน้ำเงินซะ เฮ้ยมันใช้อะไรอ๋อใช้ลูกเต๋านี่หว่า โชกุนเองเกลียดสีอะไรมากสุด
กูเกลียดสี
สีน้ำสีสี
ม่วง ม่วง
ม่วงม่วงหรือน้ำเงินอะ
น้ำเงินกับม่วงก็แหละเกลียดทั้งเกลียดสองคนอะ
อ้าว มันไม่มีม่วงนะม่วงโชกุนหรือมั้งตาพี่โอเคพี่เดิน
แก้แค้นเลยพี่
ห้าหก เจ็ดแปดพี่ยังไม่แก้แค้นพี่อู้ปืน missile นะผมนี่นี่นี่เราต้องยิงปืนเอา
ทำไมมันตัวละครเหมือนเพื่อนเลย
ยิงปืน missile นะผมนะ
เฮ้ยมันเจอระเบิดอีกทีแล้ว
เดี๋ยวผมเนี่ยจะมายิงเอา
กูจะแก้แค้นเอ้ย
เดี๋ยวผมยิง ที เอ็น ทีด้วยดีกว่านะผม
เพื่อช่วยยิงด้วยช่วยยิงสีฟ้า
โอเคโอเคโอเค นั่นแหละสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่ตาย อุ้ยระวัง ที เอ็น ที ด้วยนะโชกุน อ่าเออเออไม่ไม่ไม่โอ้โหเกือบตกล่วง
เกือบตาย เอาเอากระโดดกระโดด
อ้าไม่นะทำอะไรไปเนี่ย
ไปนั่นนั่นโอ้
คุณอย่าเพิ่ง
ไม่จะตายแล้ว
อย่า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 ทำ นั่นแหละ โอ้โหเยอะจังเนี่ย อุ้ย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 โอ้โหระเบิดเต็มเลยโอ้โห หลุมเต็มเลยอะเล่นยากเลยด่านเนี้ยปกติพี่ชอบเล่นด่านเนี้ย
โอ้ no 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 ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย
เอออะไรอ้าไม่พี่ตาย
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
พี่ฉันต้องแก้แค้นให้มันได้
โอ๊ย คืนไม่ได้เลย เดินตกเลโก้เฉยเลย โอ้โหไม่นะ แก้แค้นไม่สำเร็จแล้วสงสัยโชกุนต้องเปลี่ยนแผนแล้ว
กูเราจะ
เข้าปลา ว้า เอ๊ะนี่คือบาว
บ้าว
เข้าปังสีน้ำเงินคือบราวน์เออ
บ้าว บ้าว
ตาโชกุนซูมสิสีอะไรไอ้ทุยเลขอะไร
โต
สองเหรอวู้ได้ยานะฮะ ทำไมเดินช้าจัง
จะรักษา
เดินช้ามากเลย
จ
ต่อไปมาตาพี่แล้ว
ี
เดี๋ยวพี่ใช้ของดีไหมเนี่ย
มันมีของดีว่ะ
อืม สงสัยพี่ต้องใช้
แก้ค่ะ
ปืน ยิงพี่ต้องเล็งให้ดีๆ ปุ๊บ ดีโดนไหมเอ้ยโดน
เอาคุณบ้างสิ
ได้สาม หนึ่งอู้ พี่ได้สามไม่อยากได้คูณสองคูณสองนี่ได้เยอะกว่านี้ตามรู้นะครับ
สบู่สบู่ใช่ไหมนะ
เอเอ อุ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เอ้ยแดดนี้
เดี๋ยวนี้
ด่านนี้เหมือนเดิมเลย เออ อืม
เดี๋ยวมาเล่นกันอีกพรุ่งนี้นะ
เออเด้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 อ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบตาย
กูจะต้องไปตรงนั้น
โอ้ยไม่ทัน
มันว่าสองตัวสองคนนี่มันต้อง
โอ้สองคนนี้ใครจะชนะกันเนาะ เอ้ยมันเร็วขึ้นด้วยเลยนี่น่ะ อุ้ย ได้ไง
จูบกัน
อุ้ยสีน้ำเงินนี่น่าเกลียดมากอะ
ไม่จูบไม่เขาอ่ะ
โอ้โหพี่ได้อันดับสี่ได้ไงโชกุนได้อันดับสามนะ
มันไม่ได้
เขาปาง ใช้อะไร <gasps> มันเพิ่มเลือด ได้อะไรรู้ สี่หนึ่งสองสาม
วันทูทรี
โฟ สี่ตาบูนะครับ เหมือนเล่นอนาล็อกเคโร
คุณจะโดนตรงนี้อีกอ่ะ
เต้หกเลยเหรอ โอ้โห บูบูบูสบู่สบู่สบู่
สบู่สบู่สิบเปอร์เซ็นต์
ปัจจุบัน ปัจจุบันผมจะปัจจุบันตอนนี้บุสูงกว่าผมแล้ว พอดีที่โรงเรียนผมไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยตอนตอนตอนป
เพื่อน
ห้า ผมยังสูงกว่าบูเลยตอนเนี้ยผมเตี้ยกว่าบุ มาตาเขาป้างไอ้ทุยตาโชกุนแล้วเนี่ย เหมือนโชกุนจะได้หกแล้วผม
เออ วันยูจีโฟ
สองสามสี่ห้าหกอู้เกือบโดนสีม่วงเลยตาพี่แล้วผมมา ดูซิว่าพี่มีของอะไรไหมโอเคของหมดแล้ว ที่หนึ่งอุ้ยโอ้โหได้คูณสอง โอ้ได้เก้าแปลว่าได้สิบ สี่ห้าหก ตีไปหนึ่งเท เจ็ดแปด
ตีตูดไป
สรุปพี่ได้เก้าไปเท่าอุ้ยด่านเดิมอีกแล้วด่านเดิมอีกแล้วแต่ต้องตั้งใจเล่นนะโชกุน
แต่ว่าจะตีขึ้น เหมือนเดิมวะ เร็วเร็วเร็ว
ตั้งใจเล่นสุดๆเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละโชกุน
เร็วเร็ว เอ้ยอย่าอย่า
อุ้ยเกือบตายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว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 
ไม่ต้องเล่น เอ้ยสีน้ำเงินตานี่น่ะ
ช่วยด้วยช่วยเร็ว
ดูสิว่าใครชนะ
ช่วยกันเร็ว
โคพี่กับพี่กับ บูก็ชนะโอ้โหพี่ชนะ
เอ้บิกโบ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 
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โชกุนชอบสีแดงใช่ไหม
บิกโบบิกโบ
แต่ว่าแดงมันสุดไปก็เลยเปลี่ยนสีให้เป็น
เฮ้ยทำไมเพิ่นได้สีวะ
สีชมสีแดงอมชมพู
เพิ่นได้สี
ต่อไปตาพี่นะพี่ได้อะไรปะ
ได้สี
อุ้ยได้เครื่องบินนะพี่ลองใช้เครื่องบินได้
แก้แค้น
แก้แค้นใครฮะ ใครคนไหนนะ
แก้แค้น
สีน้ำเงินเหรอ
สีน้ำเงิน
โอเคงั้นพี่ก็ไปแก้
มันแก้แค้นกู
แก้แค้นโชกุนด้วยเราเล่นเราเล่นเราเล่น มา อย่าโดนพี่
เพราะว่าไอ้นี่มันว้าไปส่งเหมือนเดิม
ตาอู้หูได้สองไงเนี่ยเมื่อกี้ เห็นยังมีได้สิบมาตาบุ บุบุทำอะไร ดู ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
ไม่ กูได้อยู่กับเกย์
โดนว้าไป
มีอีกไหม
แต่หลังๆเราต้องเล่นให้ผ่านเลยนะโชกุนต้องเล่นให้ผ่านด้วยเพราะว่าโชกุนได้ต่ำมาก
ถ้าผมได้คลิปบินนี่ผมจะเอายิงจะยิงไอเนี่ย สองตัว
ยิงฟ้าหรือยิงน้ำเงิน
ยิงน้ำเงินกับไฟ
พอดีบูมันแก้แค้นผม แล้วเขาป้างก็แค่แค้นโชกุน
เอ้ยยิงฟ้า เอาแป๊บนึง
โชกุน
มีของดีอะไร
ไม่มี
นี่เจอระเบิดนิวเคลียร์
ไม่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  โชกุนไม่ไม่จำเป็นต้องใช้มันยิงไม่โดนอยู่แล้วถ้าโชกุนเล็งมาสุ่มได้อะไรเจ็ดนะฮะ หนึ่งสองเดินเร็วๆหน่อยสิ เออนั่นแหละกับดูโอ้โหกับโดนคูณสองอุ้ยอันนี้เหมือนเราจะต้องเหยียบสีแล้วผม
อันนี้เราต้องเหยียดสีเหรอ
ใช่ถ้าใครเหยียบได้คะแนนเยอะสุดก็ชนะไป
ชนะไป
แต่ผมว่าเหยียบของเพื่อนมันจะดีกว่าผมอุ้ยผม ไม่ผมจะแก้แค้น สีน้ำเงินให้ได้แล้วก็สีฟ้าให้ได้โอ้สีฟ้ามันแกล้งผมสีน้ำเงินมันก็แกล้งโชกุน
ผมจะช่วย
เพราะว่ามันเพื่อนผมนะผม ชับ
เฮ้ยมันทำของเพื่อน
อืม มาโชกุน โชกุนทำอะไรไปเนี่ย โอ้ย
มันเป็นอะไรอีกแล้ว
โอ้โหไม่นะพี่โดนยิง เพลงคุณไหมเนี่ย
ช่วยด้วย ยึดเร็วยึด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 เร็วยึดยึด
โอเคพี่ชนะ แต่ผมไม่รู้ว่าโอ้โหโชกุนได้อันดับสี่อะ โชกุน
สี่แล้ว
เองได้อันดับสี่เลยเหรอ พี่ได้อันดับหนึ่งนะ อัดมาเจ็ดนาทีแล้วตาพี่พี่ได้อะไรดูหน่อยอ่าได้ปืนเฉย เออโอ้โหพี่ได้สโอ้โหเว้ยไม่
ปืนน่าจะดีอยู่นะ
ไม่ดีนะจริงๆมันดีแหละแต่ถ้าเราต้องเล็งให้โดนด้วยไง อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกมันจะคินอยู่ก็
อย่าบอกนะว่ามันจะทิ้งนิวเคลียร์ใส่ผม
กูรู้เออใช่
ใช่ มันทิ้งนิวเคลียร์ใส่ผมเว้ยมันแก้แค้นผมได้ไงเนี่ย แต่กับผมก็ยังไม่ตายอยู่ดี
นะโมตัสสะ
เด็กหก ผมอยากจะต้องการที่วาร์ปให้ได้ครับผม แล้วโชกุนต้องเล่นให้ผ่านด้วยพอดีแบบอยากใจแบกให้โชกุนแต่แบกแล้วมันโกงอ่ะ แบกให้โชกุนมันโกงมาก ผมก็เลยแบกคนเดียวผมก็เลยจัดใส่เดียวให้บุกับ เอ่อเขาป้าผมให้มันไปให้มันไปเริ่มใหม่หมดเลยเออไม่ต้องใช้เบิร์ดไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้กดกล่องสิ เออแล้วก็กดทิ้ง หนึ่งอุ๊ย ได้คูณสอง ทำไมมันเดินช้าจังเนี่ยโชกุนเดินเร็วๆหน่อยไม่ได้เหรอ
เดินเร็วอยู่
โอ้ เดินเร็วๆสิ เออช้ามันเสียเวลาไป วันที่สิบแล้วโชกุนได้ยาแล้วแต่โชกุนก็เลือดเต็มอู้ด่านนี้กันแล้วมันมันมีแต่ด่านเดิมเนี่ยไม่มีด่านใหม่เลยเหรอเนี่ยพี่อุ้ยพี่เบื่อมากเลยใช่อันดับสามจริงด้วยโอเคพี่ได้ลูก พี่ได้ของ น้อยๆกากจะ
ไม่อยากแก้แค้นหรอกไม่อยากแก้
ได้เจ็ดนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สามสี่ห้าหก แปด
เจ็ดไม่ใช่แปด มัวละ ใช้อะไรอะ
ไม่เคยเห็นเพื่อน
โล่เหรอ โอ้มันใช้โล่แล้วทำไมฟ้าไม่ ทำไมฟ้ามันไม่ฆ่าฟ้าไม่ทำไมฟ้ามันไม่ฆ่าน้ำเงินน่ะ
มันเป็นเพื่อนกันเหรอ
อะโชกุน อ๋ออาจจะเป็นเพื่อนกันก็ว่าได้ <coughs> โอ้โห โชกุนเหรอ บ่ได้ห้ายังสักอย่าง หมดอารมณ์เลย
กูขอร้องเถอะอย่าได้หนึ่ง
หมดอารมณ์อ่ะโอ้ย ดูสีฟ้ามันนำกับพี่สิดูเห็นไหม มันโกงเนี่ยเห็นไหมมันย้ายที่เป็นไง ดูดูดูมันทำอย่างเงี้ยเห็นปะมันย้ายที่มันโกงมากเลยสีฟ้า
โอ้โหสีน้ำเงิน
โอ้โหด่านเดิมอีกแล้ว
ผมไม่ชอบด่านเดิมอ่ะ
เปลี่ยนด่านใหม่ได้โอ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ย
เอ้ยมันมันขี้โกงว่ะ คนเอ้ย อากูใส่ยา
โชกุนต้องไปเก็บ
อากูไอใส่ยา
เออดีมาก
กับเอ้ยเอ้ยเอ้ยอากูใส่ยา
โอ้
เอ้ยเอาเอากูใส่ยา
โอ้โชกุนเราต้องชนะให้ได้ นั่นแหละโชกุน
เอ้ย
หยิบกองนั่น
อากูใส่ยา
เรา ได้กล่องนะโชกุน
อากูใส่ยา
โชกุนได้ของดีเอ้ยโชกุนไปได้แล้วแหละ
อากูใส่ยา
พี่เก็บเองเดี๋ยวพี่เก็บเอง
อากูกับกิใส่ยาอา
โอ้โหโชกุนเก่ง
กูใส่ยา
เก่งมากเลยเอ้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 ยโอ้โหอะไร
อากูใส่ยาอากู
โอ้ยโชกุนโชกุน โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่โหของเยอะมากของเยอะมาก
อากูอากูกูเหมือนกันเลยจ้า
โอ้ยนี่ไงโชกุนชนะเรียบร้อยดูสิว่าโชกุนได้ของอะไร เออ ได้โล่อีกแล้วทำไมมันเกลือจัง
ทำไมกูเบื่อกูเบื่อโลกจะว่าเลยโลกมีประโยชน์อะไรฮะ
เอ๊ะ แค่ไม่มีใครทำร้ายโชกุนโชกุนก็ไม่ได้ใช้ค่อยใช้โล่เลย มีโล่มันก็เกลือแล้วบ้า
เฮ้ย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 เกือบโดน
ตีพี่มันโอ้โหโอเคมันไม่ตีพี่เอาแสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันเราก็เป็นพวกเดียวกันแล้วก็ต้องอุ้ยบีได้สองโอเคพี่เดินเท้าเปล่า ผมนี่ก็จะใช้
เดี๋ยวบทเดี๋ยวคิว
ปืนนี่ใช้ปืนไม่ได้ผม สิบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
แปด
ทำไมมันมีสีเขียว
เก้า สิบโอ้ยพี่ได้เพิ่มเลือดเอาโชคดีมากเลย ตาเขาป้างเอ๊ะมันยิงใครนะ
มันจะยิงเพื่อนกู มันจะยิงเพื่อนกูใช่ไหมไม่โดน
โดนไหม ไม่โดนโอ้โห ไอ้พวกนี้ ติดปิด
ไม่น่าให้มันเข้าแก๊งเลย
สองเหรอ เป็นไงเป็นไง
สมน้ำแน่ สมน้ำแน่
โอเคอัดไปกี่นาทีแล้วโอ้โหสิบสองนาทีแล้ว
สมน้ำแน่
ดูโอ้โหป้าสะดวกบอกว่านี่ไงด่านไหมโอเคมา
ชอบด่านนี้
เออด่านนี้แหละ
เอ๊ะกูเหี่ยว มันจะได้ดีๆนะหลอน
เออนั่นแหละ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู
ระวังระวังระวัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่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  ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยไม่ไม่ไม่โอ้ย
เฮ้ยมึง
เออโอเคโอเคมามาโอ้ย โอ้ยมันติดอะไรอ่ะ อ้าโชกุน
เดี๋ยว ไอปลาหมูไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยมันจะแค่มันจะกินเราอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันไม่กินหรอกเชื่อพี่เถอะโอ้ยไม่นะโชกุนโอ้โห
มันมันแกล้งเพื่อนว่ะ มันมีกับอันที่แกล้งเพื่อน
โอ้โห <laughs> สรุปแล้วแล้วแล้วใครเนี่ย
อะไรก็ตายเหรอมันก็ตาย
เฮ้ย
กูขอร้องมึงอย่า
มันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยมันติดอะไรเนี่ยเกมเกมมันบั๊กแน่เลยเกมบั๊กแน่เลย
โลกอะไรวะโลกอะไรวะโลกเหี้ยอะไรวะ
เกมบั๊กเกมบั๊กโอ้โหชนะพร้อมกันมาจับมือ จับมือ มิตรภาพ
พ่อ
มาอุ้ยพี่ได้ระเบิด โชโชกุนได้เลือดครับผม
เพื่อนสวนเพื่อน
พี่น่าจะอยู่ใกล้อยู่เนาะ พี่น่าจะส่งระเบิดโอ้ยอยู่ไกลอยู่ ปิ้งโอ้ได้เก้าแล้วผมหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดโอ้ยมันเลยอันนี้อ่ะ ไม่น่าเลย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ตาโชกุนนะฮะ เฮ้ย หนึ่งอู้โชกุนได้เกิดจากสงสัยพี่ต้อง อ่าไม่
เดี๋ยวมันก็ไปสิ
ด่าเขาบ้าง อย่าให้อย่าให้มันโดนสีแดงๆอยากโดนไหมอย่าให้มันโดนไหม
เฮ้ยมัน จะให้มันโดน จะให้มันโดนอ่ะ
ได้หก
ในหกมันก็โดนอย่างนี้ใช่ไหม
อืมหก โอ้ตามหาสมบัติ
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
มาเรามาหา
กูชู
ชิงชิงยังยี่อ้าวเจอทางตันเราก็ต้องหนีไปที่ไหนก็ไม่
เวงบองเวง ตั้ง เรารู้แล้วเราต้องไปทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนเนี่ยเฮ้ยเจอทางตันอีกแล้ว เออไฟฟ้าไม่มันเจอคน ไม่โชกุนโชกุนอะไรนะอะไรอะไรอะไรเออเป็นไง
บ
โอ้บูเจอูก่อนเนี่ยทำไมบูมันเก่งจังเนี่ย
กูเกลียดบูทอ่ะ
เฮ้ยพี่ได้ของดี
ผลได้สามอ่ะ
โอ้ถ้าโชกุนได้นี่คือแปลว่าโชกุนนี่พระเจ้าเลยเนี่ยระดับพระเจ้าเลยโชกุนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันส่งไปไหนแล้วเฮ้ยอย่าบอกว่าทำร้ายเพื่อนตัวเองอะ เอาเอาเอาพี่เนี่ย เกือบตาย <laughs> เกือบตาย นี่
เฮ้ยเอาเลยเอาวันนั้นเลยเอาแก้แค้นมาเลยอ่ะ
งั้นก็ เอาอะไรนะ
เอาหนึ่ง
งั้นเอาระเบิดเลยกัน ถึงมาเนี่ยถึงมาเนี่ย
Oh! Ew! Dude! What the fuck?
ไม่ถึง เสียเสียไป สงสัย ตาโชกุนโชกุนต้องได้ ของดีเอ้ยทำไมมันได้สูงอีกแล้ว
สองกูก็ตายอ่ะ
ตายไปตายโชกุนมียาอยู่โชกุนมียาอยู่ คือทำไมผมดูแบบโชกุนมันสุ่มได้สองบางทีก็ได้หนึ่งได้สองได้สามได้สี่อ่ะ อุ้ยด่านนี้ด่านนี้ อันนี้เราต้องอยู่เลขเยอะๆนะด่านใหม่นี่มาอยู่ตรงเลขหกเลย โชกุนมาอยู่ตรงเลขหกมาอยู่ตรงเลขหก มาอยู่ตรงเลขหกเออนั่นแหละ มาอยู่ตรงเลขหกนั่นแหละสวย เฮ้ยไปอยู่ตรงเลขห้าไปอยู่ตรงเลขห้าเออนั่นแหละเอ้ยโชกุนชนะ
ทำไมมันยากจังวะมันคืออะไรเหรอ
อ๋อถ้าเลขมันศูนย์เอ้ยพี่ได้นี่กะ
ทำไมเพิ่นได้กล่องพยาบาลบ่อยวะ
คือ อยากให้โชกุนได้ไอไออะไรนะไอที่มันเป็นปืนปืนสีเขียวอะถ้าโชกุนได้นี่ของดีมากนะสามารถวาร์ปย้ายที่ได้ถ้าโชกุนใช้ยังไงพี่ก็ต้องใช้ตามโอ้โหตอนนี้โชกุนเริ่มดวงดีขึ้นแล้วตอนนี้ได้แปดนะครับผม โชกุนได้แปดนะคะตอนนี้โชกุนได้แปดนะผม
โอ้ยอยากได้โดนอันนี้หน่อยโอ้
โอ้โหผ่านมายี่สิบนาทีแล้วนี่ก็ part สองที่สี่นะฮะหนึ่งสองสามสี่
นะโมตัสสะ
โอ้ย โอ้โหนี่เลยเหรอตอนนี้แบตผมก็สามสาม
สี่
นี่ คือแบบสวดภาวนาเอ้ยทุยไม่ โชกุนโอ้ไม่นะ
โนโวชง
อุ้ยเก้าเลยเหรอเอ้ยเป็นไงนะ บูบูบูอุ้ยอันนี้อันนี้
นะ แม่มด
ได้หมดแม่หมดอันเนี้ยอย่าไปใกล้หะอย่าไปใกล้ไม้กวาดเด็ดขาดนะถ้าโดนไม้กวาดคือตาย
คือมันโดนกันว่ะ
โหโช นี่เป็นไงไม่ไม้กวาดด้านหลังอะห้ามโดนแต่ถ้าเราไปด้านหน้าเราต้องเลี้ยว
อ้าวทำไม
ครับ โอ้ยโชโกโน
สี่แล้ว
ตาพี่ใช่ไหม สงสัยพี่ต้องใช้เอ่อ สงสัยของไม่ดีนะงั้นผมซุ่มละกัน แบะอุ้ยเลขเก้าหนึ่งสองสาม
บ้านโจเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สี่ห้า เก้า นับมั่วไปแล้วนี่ ตาบุ ตาบุเราบุเฮ้ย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 ไม่ไม่ มันทำกับพี่อย่างนี้ยังไงพี่ก็ต้องใช้ของที่ไม่ดีที่สุด
กูขอร้องเถอะกูอยากได้อันนั้นน่ะอยากอยากอยากอะไรนะพึ่งมันอยากว้าบอะอยากว้าไปแก้แค้นอะ
ตาสีน้ำเงินนะฮะ มันสี
เหมือนกันไหม
ครับผมครับโอ้ย อุ้ยหนังยางหลุด
เก็บอะ
โอเคมาโชกุนเรามากินอันนี้กันเลยเอ้ยโชตาโชกุนแล้วเนี่ยสุ่มๆดูสิ โอ้โหได้เก้าผม
ไม่คิดว่าอะไร
มันคืออะไรเนี่ยโลอะไร จัมโบ้
จัมโบ
เลโก้เหรอครับ อ่ะโชกุน อืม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 โทษเนี่ยไหน
ด่านนี้อีกแล้ว ด่านระเบิดนิวเคลียร์ชัดๆเลย
ไม่ดันจรวด
อันนี้ของใครอ่ะ
อ๋อไม่รู้ครับแต่เรียมฝากให้โชกุนเนี่ย น่าจะเรียมไม่ไม่ก็มานายแล้วมั้งครับ เออเรียบร้อย เฮ้ยมันมันจะเล็งพี่โอ้โหไม่นะ เออไม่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 มียาอยู่โอ้โหเก็บยา
เฮ้ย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 
ระวังระวัง
ใครก็ได้
มันมันหมุนติ้วติ้วนะเฮ้ยบูบูจะตายนั่นแหละโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่เกือบโดนโชกุนไปตายสุด
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย
โอ้ยมันโดนพี่โอ้ยโชกุนสู้สู้โชกุนสู้
นี่เพิ่นเพิ่นล่อให้
อือหือโอ้โหโชกุนปะทะเพียวใครจะชนะเนาะ มาผมจะพยายามยิงโชกุนให้ได้สุดโอ้ย โอ้ย โชกุนชนะ
อากู
หวังว่าโชกุนจะได้ของดีแล้วโชกุนได้ของดีไหม
โซยา ได้รถเนี่ย
เอ้าได้ลดอีกแล้วโอ้โหไม่นะโชกุนได้ของไม่ดีมันมันได้เกลือมาก อืม
โชกุน เอ๊ะ กูจะแก้แค้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเกือบอืม
เฮ้ย
ไม่เป็นเหมือนชะตากรรมอันที่ตอนที่แล้ว ตาผมนะ ได้ห้าเอง
ติดติด
อือหือ
ติด
ถ้าพี่ตายพี่จะใช้เครื่องสีเขียวในการวับ แปดเลยเหรอ
บักโอ้ย
โอ้โหจะเลือกที่นอนมดขึ้นไหมเนี่ยมดไม่น่าขึ้นหรอกมั้ง ไว้นี่ก็
ไม่เอาเทหมดเลยเหรอ
ดูเหมือนว่า ผมน่าจะพอเล่นขอแค่นี้ก่อนผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผม เล่นเล่นแค่นี้พอก่อนนะผมบ๊ายบาย แล้วต่อกัน อี พี สามนะผม